ไงสันดานรวยสันดานรวย ฮะรวยไหมรวยไหม รวยปลอม อ่าพยายาม นี่คือ Alphard สามสิบนะครับแปลงหน้าเป็นสี่สิบนะครับ มีไอ้พวกเกียนคีย์บอร์ดนะครับบอกว่าเอ้ยพยายามรวยจังเลยเนาะ พยายามให้เป็นสี่สิบให้ได้เลยเนาะ มึงเอาอะไรมาวัดวะ มึงวัดกันแค่นี้เหรอขับรถหรูแล้วรวยเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวกูจะเอาโฉนดโฉนดที่ดินห้อยคออืมนี่เลยโฉนดที่ดินโชว์รวยแม่งเลยนี่นี่นี่ ไอ้สัตว์ความสุขใครความสุขมันนะครับนะสันดานรวยจริงๆเลยนะพวกนี้นะเห็นรถแปลงหน่อยไม่ได้นะต้องขอติไว้หน่อยโอ้ไอ้นี่รถแปลง ดูพยายามดี พยายามรวยจัง อ๋อมึงต้องขับสี่ศูนย์แล้วมึงรวยว่างั้น
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
นี่รถแปลง ดูรวยไม่ได้ มันคือความชอบนะครับ มันคือศิลปะนะครับนี่ฮะงานแปลงศิลปะที่ร้านผม Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ มันคือศิลปะไอสัตว์ อ่ะเหมือนอาจารย์อาจารย์เฉลิมชัยอ่ะเออมันคือศิลปะ มึงเข้าใจถึงจิตวิญญาณไหมอ่านะเออนี่ก็คือศิลปะเหมือนกันครับ ก็คือ กูก็อยากจะไปซื้อสี่สิบเหมือนกันนะ แต่ไอ้เหี้ยกูมีรถครอบครัวอยู่แล้วกูจะไปขายแล้วกูจะไปออกสี่สิบน้ำเหี้ยอะไรอ่ะนะมันยังใช้ได้มันก็ยังดูหล่อ และรถนี่นะกูแต่งไว้ให้ลูกค้าเขามาเยี่ยมมาชมนะ คือกูเป็นร้านแต่งรถอะ เนี่ยร้านแต่งรถ เออ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสองศูนย์นะครับสองศูนย์อยู่ข้างหลังนู้นนู่นนะ สองศูนย์ก็แปลงเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับหน้าเป็นสี่สิบนะครับพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน Kevlar คาร์บอนนะฮะมาดูใกล้ๆไม่เนียนตรงไหนมึงเอาปากกามาวงนะ นะขอขายสินค้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูกลับมาด่าแป๊บหนึ่งนะนี่มึงดูงาน fitting รายละเอียด เห็นไหมไฟนงไฟหน้ากันชนกระจัง การประกอบการ fitting แต่ละจุด นะฮะ ครับลิ้นซิ่งคาร์บอนนะฮะนี่ฮะด้านข้างครับนี่นี่นี่นะครับล้อเป็นขอบสิบเก้านะครับ ล้อเป็น บี บี เอส นะครับแล้วก็ ดิสเบรกหก pot หลังสี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าเป็นของ จี ที เอส นะครับ Brembo นะครับ อ่ะด้านท้าย ด้านท้ายก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็มีแค่ชุดกันชนนะครับแล้วก็ลิ้นซิ่งคาร์บอน Kevlar นะฮะรวมถึงชุดไฟท้ายแล้วก็คาดท้าย แอล อี ดี นะฮะ แค่นี้คือกูบอกแปลงเป็น สามจุดห้า ก็ได้ไอ้เหี้ยไม่ต้องสี่สิบหรอกนี่ สามจุดห้า เห็นป่ะ ความสุขกูอะความสุขกูมีแค่นี้อะมึงรวยจนมึงวัดกันที่ขับรถ ป้ายแดงเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยววันไหนกูล่อโฉนดที่ดินกูเนี่ยห้อยห้อยคอไปเลยสวนยางสวนมันนี่ ห้อยแม่งเลยเอาป่ะ นะคนเราแม่งวัดกันแค่ตรงนี้เว้ย มึงให้มองเป็นศิลปะคนเล่นรถคนแต่งรถนะครับเออเนี่ยแต่งรถนะเออ สักวันหนึ่งอ้าใช่เดี๋ยวรอมือสองหรือราคาถูกลงผมก็ไปออกสี่สิบก็ได้นะเออแต่วันนี้เว้ยผมมาเสนอให้ลูกค้าเขาเห็นไม่ว่าจะเป็นหน้าเวลไฟ Alphard คือมันแต่งได้นะครับอ่าใครอาจจะมองว่าเฮ้ยขับรถแปลงแล้วดูพยายามรวย เจอรถสี่สิบแล้วไม่เขินกูไม่เขินอ่ะกูไม่เขินพูดตรงกูเป็นคนแต่งรถกูมองกูไม่เขินนะ เนี่ย กูขับ Corvette กูก็ไม่เขินนะ แซด อาร์ วัน ไม่เขิน Raptor วี หก Ford มีอยู่สี่คันกูก็ไม่เขินใครจะมองไงก็ช่างแม่งฮะ ออกสี่สิบมึงผ่อนหมดยังฮะมึงผ่อนหมดยังแต่สามศูนย์กูผ่อนหมดแล้วอ่ะเฮ้ยไม่ได้ผ่อนซื้อสดเออเนี่ย เออซื้อสดมึงผ่อนหมดยังกูสบายใจกับการที่กูไม่มีหนี้เว้ย ฝันฝันฝันนะเอาเป็นว่าคือเราสบายใจกับสิ่งที่เรามีนะครับไม่ว่าเราจะแต่งรถหรือจะขับรถรุ่นอะไรจะแต่งจะขับเดิมชอบสามสิบเดิมๆอยู่แล้ววันนี้คือ ไม่ได้มาเหยียดหรืออะไรก็ตามนะฮะไม่ได้มาคุยโม้ไม่ได้ทำให้ตัวเองดูสูงเลยนะคือเราแค่อยากจะอธิบายถ้ากูเงียบก็แสดงว่ากูหงอยพอกูพูดโชว์พาวนักเลงก็หาว่ากูขี้โม้นะ คนเราแม่งจะตินะฮะ มันไม่มีอะไรขอบเขตที่จะว่ากันได้หรอกนะก็คือเอาเป็นว่าความสุขใครความสุขมันช่างแม่งแล้วกันนะกูไม่สนใจกูแต่งรถกูมีความสุขดีลูกค้าจ่ายเงินจบนะฮะไม่ว่าจะแต่ง Ford แต่ง Raptor เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Alphard Toyota กูทำหมดอะงานทรงงานสีอบพ่นเซรามิกเคลือบล้อเบรกยางโช้คช่วงล่างกูทำหมดอะ เออกูทำหมด นะ ไอ้เหี้ยกูเข้ากลุ่มไหนนะเว้ย เข้ากลุ่มนั้นเข้ากลุ่มนี้แม่งจะมีไอ้พวกเนี้ยมาคอยติ คอยขิงข่า ทุกวงการจริงๆเว้ยทุกวงการเมื่อก่อนกูทำสีแรกๆใช่ไหมแม่งขิง อูมึงดีใจฮาแล้วอูมึงดีใจฮาแล้ว พอกูแต่งAlphardมั่ง เจอสันดานรวยเว้ยแขวะ พยายามจังเลย <laughs> ไอ้เหี้ยนะสันดานรวยนะไอ้เหี้ยพวกมึงนะอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ ใครชอบก็ดูไม่ชอบก็เรื่องของมึงนะไปไหนก็ไปนะด่ามากูด่ากลับนะเบอร์กูมีนะร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะ กูคนจริงอยู่แล้วนะนักเลงมานักเลงกลับถอยมาถอยกลับอยู่แล้วนะฮะฝากไว้ครับกับงานแต่งรถแต่งฟอร์ดทุกอย่างที่อยู่ในร้านรับหมดทำหมดฝากไว้ด้วยนะฮะจากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะ นะสันดานรวย นะกูจนปลอมกูกูกูจนจนจนปลอมอ่ะปลอมปลอมปลอมจนแบบปลอมปลอม นะ ฝากไว้แหละแค่นี้แหละ
ไอ้สัส